บาบาร่าคุณแม่ชาวอเมริกันวัย หกสิบ ปีอาศัยอยู่ในบ้านชานเมือง อันเงียบสงบกับจอห์นลูกชายของเธอและเอมิลี่ลูกสะใภ้ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่กำลังตั้งครรภ์ชีวิตของพวกเขาสงบสุขดีแม้ว่าเอมิลี่จะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการตั้งครรภ์อยู่บ้างบาบาร่าเป็นอดีตพนักงานออฟฟิศที่เพิ่งเกษียณเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายดูแลบ้านและสวนวันหนึ่งชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเมื่อเธอได้พบกับเควิน เทรนเนอร์หนุ่มรูปหล่อที่โรงยิมบาบาร่าตกหลุมรักเควินอย่างหัวปักหัวปำเธอเริ่มแต่งตัวสวยขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นและใช้เวลากับเควินมากกว่าลูกชายและลูกสะใภ้จอห์นแม่มีเรื่องจะคุยด้วยบาบาร่าพูดขึ้นในเช้าวันหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังรับประทานอาหารเช้าแม่กำลังคบกับเควินเขาเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวที่ยิมจริงเหรอครับแม่ยินดีด้วยนะครับจอห์นตอบด้วยรอยยิ้ม ว่าแต่แม่ดูสดใสขึ้นนะครับช่วงนี้เอมิลี่เอ่ยเสริมขอบใจจ้าลูกรักบาบาร่ายิ้มเขินแม่รู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นสาวอีกครั้งเควินทำให้แม่มีความสุขมากแล้วเขาเป็นคนยังไงเหรอครับจอห์นถามเขาเป็นคนดีอ่อนโยนและเอาใจใส่ที่สำคัญเขายังหนุ่มและแข็งแรงมากบาบาร่าตอบด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นฟังดูดีนะครับจอห์นพูดแต่แม่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงจ้าแม่ดูแลตัวเองได้บาบาร่าตอบอีกอย่าง แม่มีเรื่องสำคัญจะบอกพวกเธอเรื่องอะไรเหรอครับแม่จอห์นถามด้วยความสงสัยแม่กับเควินวางแผนจะลงทุนทำธุรกิจร่วมกันบาบาร่ากล่าวเราจะเปิดสปาสุดหรูใจกลางเมืองสปาเหรอครับจอห์นถามด้วยความประหลาดใจแต่แม่ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงจ้าเควินมีประสบการณ์บาบาร่าตอบเขาเคยทำงานในสปามาก่อน เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจประเภทนี้แล้วแม่จะเอาเงินลงทุนมาจากไหนเหรอครับ เอมิลี่ถามแม่ก็จะเอาเงินเก็บของแม่ที่ฝากไว้กับจอห์นไงจ๊ะบาบาร่าตอบแม่คิดว่านี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเราจะรวยและมีชีวิตที่หรูหราหลังจากที่บาบาร่าประกาศเรื่องการลงทุนทำธุรกิจจอห์นก็รู้สึกกังวลใจเขาไม่แน่ใจว่าเควินเป็นคนดีจริงหรือไม่ และเขาก็ไม่เห็นด้วยที่แม่จะเอาเงินเก็บทั้งหมดไปลงทุนในธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง แม่ครับผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับจอห์นพูดกับบาบาร่าผมว่ามันเสี่ยงเกินไปแม่ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยและเราก็ไม่รู้จักเควินดีพอจอห์นลูกไม่ต้องห่วงหรอกบาบาร่าตอบแม่เชื่อใจเควินเขาเป็นคนดีและเขาก็รักแม่มาก เราจะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่เงินนั่นเป็นเงินเก็บของเราทั้งสองคนนะครับแม่จอห์นพูดผมกับเอมิลี่วางแผนจะใช้เงินก้อนนั้นซื้อบ้านหลังใหม่ลูกก็หาใหม่สิจอห์นบาบาร่าพูดอย่างไม่ใส่ใจแม่แก่แล้วแม่ไม่มีเวลามานั่งรอความฝันของลูก แม่ต้องการมีความสุขในบั้นปลายชีวิตแต่จอห์นพยายามจะพูดแต่บาบาร่าก็ขัดขึ้นพอได้แล้วจอห์น แม่อยากทำอะไรมันก็เรื่องของแม่แม่ตัดสินใจแล้วและแม่ก็จะไม่เปลี่ยนใจ บาบาร่าพูดอย่างหนักแน่น แม่จะเอาเงินไปลงทุนกับเควินจอห์นถอนหายใจเขาไม่รู้จะพูดอะไรอีกเขาไม่อยากทะเลาะกับแม่แต่เขาก็รู้สึกผิดหวังและเสียใจที่แม่ไม่ฟังเขาเลย เอมิลี่ที่นั่งเงียบมาตลอดก็พูดขึ้นบ้าง คุณแม่คะฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่นะคะ เอมิลี่พูด แต่ฉันก็กังวลเรื่องการลงทุนครั้งนี้เหมือนกัน เอมิลี่เธอไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ บาบาร่าพูดอย่างหงุดหงิด นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับจอห์น แต่เงินเก็บนั้นก็เป็นเงินของฉันกับจอห์นเหมือนกันนะคะ เอมิลี่พูด เราทำงานหนักเพื่อเก็บเงินก้อนนั้นมา ฉันไม่สนหรอก บาบาร่าตวาด ฉันจะเอาเงินไปลงทุนกับเควินและพวกเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาห้ามฉัน หลังจากพูดจบบาบาร่าก็ลุกขึ้นจากโต๊ะและเดินเข้าห้องไปทิ้งให้จอห์นและเอมิลี่นั่งอึ้งอยู่ตรงนั้น ผมขอโทษนะเอมิลี่ จอห์นพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ผมไม่คิดว่าแม่จะเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะจอห์น เอมิลี่ปลอบใจ ฉันเข้าใจคุณ แต่ผมไม่รู้จะทำยังไงดี จอห์นพูด ผมไม่อยากขัดใจแม่แต่ผมก็ไม่อยากเสียยอเงินเก็บของเราไป เราค่อยๆคิดกันนะคะ เอมิลี่พูด ยังมีเวลา ในขณะเดียวกันที่มุมหนึ่งของบ้านซูซานเพื่อนบ้านผู้ใจดีที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนครอบครัวนี้อยู่เสมอก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ซูซานเป็นหญิงวัยกลางคนใจดีและมักจะคอยช่วยเหลือเพื่อนบ้านอยู่เสมอเธอรู้สึกเห็นใจเอมิลี่ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ซูซานจึงตัดสินใจที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือซูซานเดินเข้าไปหาเอมิลี่และจอห์นที่กำลังนั่งปรึกษากันอยู่เธอวางมือลงบนไหล่ของเอมิลี่เบาๆฉันได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะเอมิลี่ซูซานพูดด้วยน้ำเสียงเห็นอกเห็นใจฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอนะ มันยากที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ขอบคุณค่ะคุณซูซานเอมิลี่พูดฉันไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วค่ะไม่ต้องกังวลนะฉันจะช่วยเธอเองซูซานพูดฉันรู้จักบาบาร่ามานานฉันพอจะรู้ว่าเธอเป็นคนยังไงคุณซูซานจะช่วยยังไงเหรอคะ จอห์นถามด้วยความสงสัยฉันจะลองคุยกับบาบาร่าดูซูซานตอบบางทีฉันอาจจะช่วยให้เธอคิดอะไรได้บ้าง หลังจากนั้นซูซานก็หาโอกาสเหมาะๆและเข้าไปคุยกับบาบาร่าเธอพยายามพูดหว่านล้อมให้บาบาร่าคิดทบทวนเรื่องการลงทุนกับเควินบาบาร่าฉันเป็นห่วงเธอนักซูซานพูดเธอแน่ใจเหรือว่าจะลงทุนกับเควินเขาดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยซูซานเธอไม่รู้จักเควินดีพอบาบาร่าตอบเขาเป็นคนดีและเขาก็รักฉันมาก เราจะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่เธอกำลังเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปเสี่ยงนักซูซานแย้งถ้าเกิดอะไรขึ้น เธอจะทำยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกน่าบาบาร่าพูดฉันเชื่อใจเควินฉันรู้ว่าเธอรักคนซูซานพูดต่อแต่เธอต้องคิดถึงจอห์นกับเอมิลี่ด้วยนะพวกเขาก็รักเธอมากและเป็นห่วงเธอจอห์นกับเอมิลี่เอาแต่เรื่องเงินบาบาร่าพูดอย่างหงุดหงิดพวกเขาไม่เคยเข้าใจฉันเลย พวกเขาเข้าใจเธอนะบาบาร่าซูซานพูดพวกเขาก็แค่กลัวว่าเธอจะถูกหลอกฉันไม่ได้ถูกหลอกบาบาร่าตะคอกฉันโตแล้วฉันตัดสินใจเองได้ซูซานถอนหายใจเธอรู้ว่าการพูดคุยกับบาบาร่าในตอนนี้คงไม่มีประโยชน์เธอจึงเปลี่ยนเรื่องคุยแล้วเธอจะย้ายออกไปอยู่กับเควินเมื่อไหร่ล่ะซูซานถามเร็วๆนี้แหละบาบาร่าตอบเรากำลังมองหาบ้านหลังใหม่อยู่ ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุขนะบาบาร่าซูซานพูดแต่ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลืออะไร ก็บอกฉันได้เสมอนะขอบใจนะซูซานบาบาร่าพูดน้ำเสียงอ่อนลงเล็กน้อย หลังจากที่คุยกับบาบาร่าแล้วซูซานก็กลับมาเล่าให้จอห์นและเอมิลี่ฟังฉันคุยกับบาบาร่าแล้วซูซานพูดแต่ดูเหมือนเธอจะไม่ฟังอะไรเลยผมไม่แปลกใจเลยครับจอห์นพูดแม่ดื้อมาก ฉันคิดว่าเราคงต้องปล่อยให้เธอทำตามที่เธอต้องการแล้วล่ะเอมิลี่พูดอย่างปลงตกแต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะ ซูซานพูดฉันจะคอยจับตาดูสถานการณ์ให้และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นฉันจะรีบบอกพวกเธอทันทีขอบคุณมากครับคุณซูซานจอห์นพูดผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดีไม่ต้องหรอกจอห์นซูซานยิ้มฉันยินดีช่วยเสมอ หลายวันผ่านไปบาบาร่ายังคงใช้ชีวิตตามปกติเธอใช้เวลากับเควินมากขึ้น และเริ่มทำตัวห่างเหินจากจอห์นและเอมิลี่บรรยากาศในบ้านอึมครึมและเต็มไปด้วยความตึงเครียดเอมิลี่รู้สึกอึดอัดและไม่มีความสุขเธอพยายามอดทนเพื่อจอห์นแต่บางครั้งเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกโกรธและน้อยใจแม่สามีจอห์นฉันไม่ไหวแล้วนะเอมิลี่พูดกับจอห์นในคืนหนึ่งฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนรับใช้ในบ้านหลังนี้ฉัน ต้องทำทุกอย่างตามที่แม่คุณสั่ง ผมรู้เอมิลี่จอห์นพูดผมก็รู้สึกแย่เหมือนกัน แต่เราจะทำยังไงได้ล่ะครับฉันไม่รู้เอมิลี่ถอนหายใจบางทีเราควรย้ายออกไปอยู่ที่อื่นแล้วแม่ล่ะครับจอห์นถามฉันไม่สนแล้วเอมิลี่พูดอย่างเหลืออดแม่คุณไม่เคยเห็นเราเป็นคนในครอบครัวเลย เขาเอาแต่คิดถึงตัวเองเอมิลี่อย่าพูดแบบนั้นสิครับจอห์นพูดถึงยังไงเขาก็เป็นแม่ผมนะ ฉันรู้ค่ะเอมิลี่พูดแต่ฉันก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน ฉันท้องอยู่ฉันต้องการพักผ่อนแต่ฉันต้องมาคอยรับใช้แม่คุณทุกวัน ผมเข้าใจครับจอห์นพูดผมจะคุยกับแม่ใหม่อีกครั้งจอห์นพยายามคุยกับบาบาร่าอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล บาบาร่ายังคงยืนกรานที่จะเอาเงินไปลงทุนกับเควินและเธอก็เริ่มแสดงพฤติกรรมที่แย่ลงเรื่อยๆเธอจงใจเปิดเพลงเสียงดังในตอนเช้าเพื่อปลุกเอมิลี่ บ่นว่าเอมิลี่ทำอาหารไม่อร่อยและสั่งให้เอมิลี่ทำงานบ้านต่างๆมากมายนี่มันเกินไปแล้วนะ จอห์นพูดกับบาบาร่าแม่ทำแบบนี้กับเอมิลี่ไม่ได้นะครับ เธอกำลังท้องอยู่นะแล้วไงล่ะบาบาร่าตอบอย่างไม่ใส่ใจคนท้องก็ทำงานบ้านได้ ฉันก็เคยท้อง ฉันยังทำงานบ้านได้เลยแต่นี่มันไม่เหมือนกันนะครับจอห์นเถียงเอมิลี่ไม่สบายเธอต้องการพักผ่อน เธอไม่ได้ป่วยสักหน่อยบาบาร่าพูดเธอก็แค่ท้องคนท้องไม่ใช่คนป่วยพอได้แล้วครับแม่จอห์นพูดเสียงดังผมทนไม่ไหวแล้วนะ ถ้าแม่ยังทำตัวแบบนี้ต่อไป ผมกับเอมิลี่จะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก็ย้ายไปสิบาบาร่าตะคอกฉันไม่สนอยู่แล้วฉันมีเควินแล้วฉันไม่ต้องการพวกเธอจอห์นรู้สึกโกรธและเสียใจมากเขาไม่คิดว่าแม่จะพูดกับเขาแบบนี้เขาหันหลังเดินออกจากห้องไป ทิ้งให้บาบาร่ายืนอึ้งอยู่ตรงนั้น หลังจากทะเลาะกับจอห์นบาบาร่าก็เริ่มคิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเธอรู้สึกเสียใจที่พูดกับจอห์นแบบนั้นแต่เธอก็ยังโกรธที่จอห์นและเอมิลี่ไม่สนับสนุนการตัดสินใจของเธอทำไมพวกเขาไม่เข้าใจฉันบ้างนะบาบาร่าพึมพำกับตัวเองฉันก็แค่อยากมีความสุขทำไมมันยากจังในขณะที่บาบาร่ากำลังคิดมากอยู่นั้นเควินก็เดินเข้ามาในห้อง ที่รักเป็นอะไรไปเหรอเควินถามทำไมดูเครียดจังไม่มีอะไรหรอกบาบาร่าตอบฉันแค่เหนื่อยนิดหน่อยมานี่มาเควินพูดพร้อมกับโอบกอดบาบาร่าเดี๋ยวฉันนวดให้เควินเริ่มนวดไหล่ให้บาบาร่าอย่างเบามือบาบาร่ารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเธอหลับตาลงและปล่อยให้เควินดูแลเธอขอบใจนะเควินบาบาร่าพูดคุณดีกับฉันจังผมรักคุณนี่นาเควินพูดผมอยากให้คุณมีความสุข ฉันก็รักคุณบาบาร่าพูดฉันอยากอยู่กับคุณตลอดไป เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแน่นอนเควินพูดอีกไม่นานเราก็จะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ของเราแล้วฉันรอวันนั้นไม่ไหวแล้วบาบาร่าพูดฉันอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ ในที่สุดวันที่บาบาร่ารอคอยก็มาถึงเธอกับเควินกำลังจะย้ายออกจากบ้านจอห์นและไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยกันบาบาร่าเก็บข้าวของทั้งหมดของเธอใส่กระเป๋าเดินทาง เธอรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขมาก พร้อมหรือยังที่รักเควินถามพร้อมแล้วบาบาร่าตอบทั้งสองคนช่วยกันยกกระเป๋าเดินทางลงไปที่รถเควินเปิดประตูรถให้บาบาร่าและช่วยเธอขนกระเป๋าขึ้นรถลาก่อนนะบ้านเก่าบาบาร่าพูดกับตัวเองฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วจอห์นและเอมิลี่ยืนมองบาบาร่า และเควินขับรถออกไปทั้งสองคนรู้สึกโล่งใจที่บาบาร่าย้ายออกไปแต่ก็ยังรู้สึกกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเธอ ผมหวังว่าแม่จะปลอดภัยนะจอห์นพูดฉันก็หวังอย่างนั้นเอมิลี่พูดแต่ฉันก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เราทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะจอห์นพูดแม่เลือกทางเดินของเขาแล้วเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาค่ะเอมิลี่พยักหน้าฉันรู้ทั้งสองคนยืนกอดกันเงียบๆพวกเขารู้ว่าชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปหลังจากนี้แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันไปด้วยกัน สามเดือนผ่านไปจอห์นและเอมิลี่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในบ้านหลังเดิมพวกเขาตกแต่งห้องใหม่และเตรียมพร้อมสำหรับการมาถึงของสมาชิกใหม่ในครอบครัวเอมิลี่ให้กำเนิดลูกชายที่น่ารักและแข็งแรงพวกเขาตั้งชื่อลูกว่าแม็กทั้งสองคนมีความสุขมากและใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลลูกน้อยจอห์นคุณคิดว่าแม่จะเป็นยังไงบ้างเอมิลี่ถามขึ้นในวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งดูลูกน้อยนอนหลับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับจอห์นตอบผมไม่ได้ข่าวจากแม่เลยตั้งแต่เธอย้ายออกไปฉันหวังว่าเธอจะสบายดีนะเอมิลี่พูดถึงแม้ว่าเธอจะทำกับเราไม่ดีแต่ฉันก็ยังเป็นห่วงเธออยู่ดีผมก็เหมือนกันครับจอห์นพูดบางทีเราควรลองติดต่อไปหาเธอดูคุณคิดว่าเธอจะคุยกับเราหรือคะเอมิลี่ถามไม่รู้สิครับจอห์นตอบแต่เราก็ต้องลองดู จอห์นพยายามโทรหาบาบาร่าหลายครั้งแต่ก็ไม่มีใครรับสายเขาเริ่มรู้สึกกังวลมากขึ้น เขาจึงตัดสินใจขับรถไปหาบาบาร่าที่บ้านใหม่ที่เธอเคยบอกไว้ คุณจะไปไหนเหรอคะจอห์น เอมิลี่ถาม ผมจะไปหาแม่ครับ จอห์นตอบ ผมเป็นห่วงเธอ ฉันไปด้วยค่ะ เอมิลี่พูด ไม่ต้องหรอกครับ จอห์นพูด คุณอยู่ดูแลแม็ก เธอผมไปคนเดียวดีกว่า แต่เอมิลี่พยายามจะพูดแต่จอห์นก็ขัดขึ้น ไม่ต้องห่วงนะครับ จอห์นพูด ผมจะรีบกลับมาจอห์นขับรถออกไปตามที่อยู่ที่บาบาร่าเคยบอกไว้เขาใช้เวลาไม่นานก็มาถึงบ้านหลังหนึ่งมันเป็นบ้านหลังใหญ่และสวยงามจอห์นรู้สึกแปลกใจที่แม่สามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ได้จอห์นจอดรถและเดินลงไปกดกริ่งหน้าบ้านรออยู่สักพักประตูก็เปิดออกหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นสวัสดีครับจอห์นพูดผมมาหาบาบาร่าสมิธ บาบาร่าสมิธเหรอคะหญิงสาวถามด้วยความสงสัยฉันไม่รู้จักคนชื่อนี้นะคะเออจอห์นรู้สึกงุนงงแต่ที่นี่คือบ้านเลขที่ใช่ค่ะที่นี่คือบ้านเลขที่นั้นหญิงสาวตอบแต่ฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อเดือนที่แล้วฉันไม่รู้จักคนที่คุณพูดถึงเลยค่ะขอโทษครับจอห์นพูดสงสัยผมจะจำผิดจอห์นเดินกลับไปที่รถด้วยความรู้สึกสับสนเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมบาบาร่าถึงไม่อยู่ที่นี่ แล้วเธอหายไปไหนจอห์นกลับมาถึงบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้งเขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เอมิลี่ฟังทั้งสองคนรู้สึกกังวลมากเกิดอะไรขึ้นกับแม่นะเอมิลี่พูดทำไมเธอถึงไม่อยู่ที่นั่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับจอห์นตอบผมลองโทรหาเธออีกครั้งแต่ก็ติดต่อไม่ได้ เราควรทำยังไงดีคะเอมิลี่ถามผมไม่รู้แล้วจอห์นพูดผมหมดหนทางแล้วจริงๆในคืนนั้นทั้งสองคนนอนไม่หลับพวกเขากังวลเกี่ยวกับบาบาร่ามากจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นจอห์นและเอมิลี่สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจใครมาเคาะประตูตอนดึกๆแบบนี้เอมิลี่พูดด้วยความหวาดกลัวผมจะไปดูเองครับจอห์นพูดเขาค่อยๆลุกจากเตียงและเดินไปที่ประตูจอห์นชะโงกหน้าดูที่ช่องตาแมวเขารู้สึกตกใจมากเมื่อเห็นว่าใครยืนอยู่หน้าประตู แม่จอห์นอุทานเขาเปิดประตูออกทันทีจอห์นบาบาร่ายืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของเธอซีดเซียวและเต็มไปด้วยน้ำตากระเป๋าเดินทางเก่าๆวางอยู่ข้างๆเธอแม่มาทำอะไรที่นี่ครับจอห์นถามด้วยความประหลาดใจแม่ไม่มีที่ไปแล้วบาบาร่าพูดทั้งน้ำตาเควินเขาหลอกแม่เขาเอาเงินของแม่ไปหมดแล้วเอมิลี่ที่ตามออกมาดูเหตุการณ์ก็ตกใจไม่แพ้กัน คุณแม่เอมิลี่อุทานเกิดอะไรขึ้นคะเล่าเรื่องมันยาวนะบาบาร่าพูดแม่ขอเข้าไปข้างในก่อนได้ไหมจอห์นและเอมิลี่มองหน้ากันทั้งสองคนรู้สึกเห็นใจบาบาร่าจอห์นจึงพยักหน้าและผายมือเชิญแม่ของเขาให้เข้ามาข้างในเล่ามาเถอะครับแม่จอห์นพูดเกิดอะไรขึ้นกันแน่บาบาร่านั่งลงบนโซฟาเธอเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้จอห์นและเอมิลี่ฟัง หลังจากที่แม่ย้ายออกไปอยู่กับเควินบาบาร่าพูดทุกอย่างก็ดูเหมือนจะไปได้ดี เรามีความสุขกันมาก เควินพาแม่ไปเที่ยวหลายที่เขาซื้อของขวัญให้แม่มากมายเราวางแผนจะแต่งงานกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอคะเอมิลี่ถามเควินบอกว่าเขาจะเอาเงินของแม่ไปลงทุนทำธุรกิจบาบาร่าตอบเขาบอกว่าเราจะได้กำไรมหาศาลแม่ก็เชื่อเขาแม่โอนเงินทั้งหมดให้เขาไป แล้วยังไงต่อครับ จอห์นถาม หลังจากนั้นเควินก็หายตัวไป บาบาร่าพูดทั้งน้ำตา เขาปิดโทรศัพท์มือถือติดต่อไม่ได้อีกเลย แม่พยายามตามหาเขาแล้วแต่ก็ไม่เจอ แล้วบ้านหลังนั้นล่ะครับ จอห์นถาม ที่แม่บอกว่าจะซื้อ มันไม่มีอยู่จริง บาบาร่าตอบ เควินโกหกแม่ทุกอย่างเขาหลอกเอาเงินของแม่ไปจอห์นและเอมิลี่รู้สึกเสียใจมากที่ได้ยินเรื่องราวของบาบาร่าพวกเขาไม่คิดว่าเควินจะเลวร้ายขนาดนี้ แล้วแม่จะทำยังไงต่อไปครับ จอห์นถามบาบาร่า แม่ไม่รู้ บาบาร่าส่ายหัว แม่ไม่มีเงินเหลือแล้ว แม่ไม่มีที่ไปแม่ไม่รู้จะทำยังไงจอห์นและเอมิลี่มองหน้ากันพวกเขารู้สึกสงสารบาบาร่ามากถึงแม้ว่าเธอจะเคยทำร้ายจิตใจพวกเขาแต่เธอก็เป็นแม่ของจอห์น แม่มาอยู่ที่นี่กับเราก่อนก็ได้ครับ จอห์นพูด จริงเหรอจอห์น บาบาร่าถามด้วยความประหลาดใจ ลูกจะไม่ทิ้งแม่ใช่ไหม ครับ จอห์นตอบ ถึงยังไงแม่ก็เป็นแม่ของผม ขอบใจนะลูก บาบาร่าน้ำตาไหล แม่ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา แม่รู้ว่าแม่ทำผิดต่อลูกและเอมิลี่ แม่สัญญาว่าแม่จะปรับปรุงตัว ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ เอมิลี่พูด เราทุกคนต่างก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น ขอบคุณนะเอมิลี่ บาบาร่าพูด ขอบคุณที่ให้อภัยแม่บาบาร่าร้องไห้สะอึกสะอื้นจอห์นโอบกอดแม่ของเขาไว้เขารู้สึกโล่งใจที่แม่ปลอดภัย และเขาก็ดีใจที่แม่กลับมา หลังจากวันนั้นบาบาร่าก็ย้ายกลับมาอยู่กับจอห์นและเอมิลี่เธอพยายามปรับปรุงตัวและทำตัวให้เป็นประโยชน์เธอช่วยเอมิลี่เลี้ยงดูแม็ก และช่วยทำงานบ้านต่างๆ คุณแม่คะ เอมิลี่พูดกับบาบาร่าในวันหนึ่ง ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณแม่ค่ะ เรื่องอะไรเหรอเอมิลี่ บาบาร่าถาม ฉันคิดว่าคุณแม่ควรไปแจ้งความเรื่องเควินนะคะ เอมิลี่พูด เขาทำผิดกฎหมายเขาต้องได้รับโทษ แม่รู้ บาบาร่าตอบ แต่แม่ไม่อยากทำแบบนั้นเลย ทำไมล่ะคะ เอมิลี่ถาม แม่กลัว บาบาร่าตอบ แม่กลัวว่าถ้าแม่แจ้งความเควินจะกลับมาทำร้ายแม่ ไม่ต้องกลัวนะคะ เอมิลี่พูด เราจะอยู่เคียงข้างอคุณแม่เอง ใช่ครับแม่ จอห์นเสริม เราจะไม่ทิ้งแม่ไปไหน ขอบใจนะลูก บาบาร่าพูด แม่รู้ว่าแม่โชคดีมากที่มีลูกๆแบบพวกเธอ ในที่สุดบาบาร่าก็ตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจเธอเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้เจ้าหน้าที่ฟังตำรวจสัญญากับเธอว่าจะตามจับคนมาดำเนินคดีให้ได้ ขอบคุณมากนะคะ บาบาร่าพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฉันรู้สึกโล่งใจมากที่ได้พูดความจริงออกมา ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ เจ้าหน้าที่ตอบบอก มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว บาบาร่าออกจากสถานีตำรวจ ด้วยความรู้สึกสบายใจเธอรู้สึกเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอก หลังจากแจ้งความบาบาร่าก็พยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอหางานทำและใช้ชีวิตอย่างประหยัดเธอยังคงอาศัยอยู่กับจอห์นและเอมิลี่แต่เธอรู้สึกเกรงใจลูกๆมากเธอจึงพยายามช่วยเหลือทุกอย่างเท่าที่เธอจะทำได้ จอห์นเอมิลี่ บาบาร่าพูดกับลูกๆในวันหนึ่ง แม่ตัดสินใจแล้วว่าแม่จะย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ทำไมล่ะครับแม่ จอห์นถาม แม่อยู่ที่นี่กับเราก็ได้นะครับ ใช่ค่ะคุณแม่ เอมิลี่เสริม เรามีความสุขที่ได้อยู่กับคุณแม่นะคะ แม่รู้จ้า บาบาร่าตอบ แต่แม่คิดว่าแม่ควรจะพึ่งพาตัวเองได้แล้ว แม่ไม่อยากเป็นภาระของลูกๆอีกต่อไป แม่ไม่ใช่ภาระหรอกครับ จอห์นพูด เรายินดีดูแลแม่ ขอบใจนะลูก บาบาร่าพูด แต่แม่คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่แม่จะต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง แม่หางานทำได้แล้ว และแม่ก็กำลังมองหาอพาร์ตเมนต์เล็กๆอยู่ ถ้าแม่ตัดสินใจแล้ว ผมก็เคารพการตัดสินใจของแม่ครับ จอห์นพูด ขอบคุณนะลูก บาบาร่าพูด แม่รักลูกนะ ผมก็รักแม่ครับ จอห์นพูด ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาบาบาร่าก็ย้ายออกจากบ้านของจอห์นและเอมิลี่ เธอเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆใกล้ๆกับที่ทำงานเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุข เธอได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากความผิดพลาดในอดีต และเธอก็ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีคุณค่า จอห์นเอมิลี่ บาบาร่าพูดกับลูกๆในวันที่เธอย้ายออก แม่ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา แม่รู้ว่าแม่เคยเป็นแม่และแม่ยายที่แย่มาก แม่สัญญาว่าแม่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่เป็นไรครับแม่ จอห์นพูด เราทุกคนต่างก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น ใช่ค่ะคุณแม่ เอมิลี่พูด อดีตก็คืออดีตเรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่านะคะ ขอบใจนะลูก บาบาร่าพูดทั้งน้ำตา แม่รักลูกทั้งสองคนมากนะ เราก็รักคุณแม่ค่ะครับ จอห์นและเอมิลี่พูดพร้อมกัน บาบาร่ากอดลูกๆของเธอแน่น เธอรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ส่งพวกเขามาให้เธอ เธอรู้ว่าเธอโชคดีมากที่มีครอบครัวที่รัก และให้อภัยเธอเสมอ แม่ไปก่อนนะ บาบาร่าพูด แล้วแม่จะแวะมาเยี่ยมบ่อยๆ ครับ ค่ะคุณแม่ จอห์นและเอมิลี่ตอบบาบาร่าโบกมือลาลูกๆ และเดินจากไปเธอหันกลับมามองบ้านของจอห์นและเอมิลี่เป็นครั้งสุดท้ายรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเธอ เธอรู้สึกมีความสุขและมีความหวังกับอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า บาบาร่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ ยังมีความสุขเธอทำงานหนัก และเก็บเงินเธอไม่ลืมบทเรียนราคาแพงที่ได้รับจากเควินเธอใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและรอบคอบมากขึ้น เธอยังคงติดต่อกับจอห์นและเอมิลี่อยู่เสมอเธอแวะเวียนไปเยี่ยมพวกเขาทุกสัปดาห์และช่วยเลี้ยงดูแม็กหลานชายตัวน้อย คุณย่าครับ แม็กเรียกบาบาร่าขณะที่เธอกำลังเล่นกับเขาอยู่ในสวน ว่าไงจ๊ะหลานรัก บาบาร่าตอบ คุณย่ารักผมไหมครับ แม็กถาม รักสิจ๊ะ บาบาร่าตอบ ย่ารักหนูมากที่สุดในโลกเลย ผมก็รักคุณย่าครับ แม็กพูดพร้อมกับกอดบาบาร่าแน่นบาบาร่ารู้สึกตื้นตันใจ จนน้ำตาไหลเธอโชคดีเหลือเกิน ที่มีครอบครัวที่น่ารักเช่นนี้เธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมันอีกเด็ดขาด หลายปีผ่านไปบาบาร่ายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และพอเพียงเธอมีความสุขกับชีวิต ในวัยเกษียณเธอได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทอง หรือความหรูหราแต่อยู่ที่ความรักและความอบอุ่นในครอบครัว จอห์นเอมิลี่ บาบาร่าพูดกับลูกๆในวันหนึ่ง แม่มีอะไรจะบอก อะไรเหรอครับแม่ จอห์นถาม แม่ตัดสินใจแล้วว่าแม่จะบริจาคเงินที่เหลือทั้งหมดให้กับองค์กรการกุศล บาบาร่าพูด จริงเหรอคะคุณแม่ เอมิลี่ถามด้วยความประหลาดใจ ทำไมล่ะคะ แม่คิดว่าแม่ไม่ต้องการเงินมากมายขนาดนั้นแล้ว บาบาร่าตอบ แม่อยากใช้เงินที่เหลืออยู่ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แม่เป็นคนดีมากเลยครับ จอห์นพูด ผมภูมิใจในตัวแม่มาก แม่ก็ภูมิใจในตัวลูกๆเหมือนกัน บาบาร่าพูด แม่โชคดีมากที่มีพวกเธอ บาบาร่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เธอล้อมรอบไปด้วยลูกหลานและคนที่เธอรัก เธอจากไปอย่างสงบ ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าทิ้งไว้เพียงความทรงจำดีๆและบทเรียนชีวิตอันล้ำค่าให้กับคนรุ่นหลัง ซูซานเพื่อนบ้านที่แสนดีที่คอยเฝ้ามองและให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้มาโดยตลอดก็อดที่จะยิ้มไม่ได้เธอรู้สึกยินดีที่ในที่สุดบาบาร่าก็พบกับความสุขที่แท้จริงและครอบครัวของจอห์นและเอมิลี่ก็กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม ฉันดีใจกับพวกเขานะ ซูซานพึมพำกับตัวเอง ในที่สุดพวกเขาก็ผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปได้และกลับมามีความสุขกันอีกครั้ง ซูซานมองดูครอบครัวนั้นใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขพลางคิดในใจว่าบางทีเรื่องราวนี้อาจจะกลายเป็นบทเรียนสอนใจให้กับใครหลายๆคนให้รู้จักใช้ชีวิตอย่างรอบคอบและรู้จักให้อภัยเหมือนกับที่จอห์นและเอมิลี่ได้ให้อภัยบาร่า หลังจากที่บาบาร่าเสียชีวิตจอห์นและเอมิลี่ได้จัดงานศพให้เธออย่างเรียบง่ายและอบอุ่นพวกเขาเชิญเฉพาะญาติสนิทและเพื่อนๆมาร่วมงานบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่ก็แฝงไปด้วยความรักและความอาลัยแม่เป็นคนดีนะครับจอห์นพูดกับเอมิลี่ขณะที่พวกเขายืนอยู่หน้าหลุมศพของบาบาร่าใช่ค่ะเอมิลี่ตอบถึงแม้ว่าท่านจะเคยทำผิดพลาดแต่ท่านก็พยายามแก้ไขและเริ่มต้นใหม่ ผมภูมิใจในตัวแม่มากจอห์นพูดท่านเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราฉันก็เหมือนกันค่ะเอมิลี่พูดฉันจะไม่มีวันลืมสิ่งที่ท่านสอนฉันจอห์นและเอมิลี่วางดอกไม้บนหลุมศพของบาบาร่าพวกเขายืนสงบนิ่งอายุครู่หนึ่งเพื่อไว้อาลัยให้กับเธอเราควรไปเยี่ยมแม็กกันเถอะครับจอห์นพูดเขาคงคิดถึงคุณย่าแล้วค่ะเอมิลี่ตอบไปกันเถอะ ทั้งสองคนเดินออกจากสุสานไปพวกเขาหันกลับมามองหลุมศพของบาบาร่าเป็นครั้งสุดท้ายรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของพวกเขาพวกเขารู้ว่าบาบาร่าจะอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไปหลายปีผ่านไปจอห์นและเอมิลี่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวของพวกเขาแม็กเติบโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาดและจิตใจดีเขาได้รับการสั่งสอนจากพ่อแม่และคุณย่าซูซานผู้ที่เขานับถือเสมือนคุณย่าแท้ๆให้เป็นคนดีและรู้จักให้อภัย คุณย่าครับแม็กถามซูซานในวันหนึ่งคุณย่าบาบาร่าเป็นคนยังไงเหรอครับคุณย่าบาบาร่าเป็นคนดีมากจ้าซูซานตอบท่านเป็นคนที่เข้มแข็งและกล้าหาญท่านเคยทำผิดพลาดแต่ท่านก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นผมอยากเป็นเหมือนคุณย่าบาบาร่าครับแม็กพูดผมอยากเป็นคนดีและเข้มแข็งเหมือนท่าน หนูเป็นได้แน่นอนจ้าซูซานพูดพร้อมกับลูบหัวแม็กเบาๆแค่หนูเป็นเด็กดีและรู้จักให้อภัยเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ของหนูสอน เท่านี้หนูก็เป็นเหมือนคุณย่าบาร่าแล้วจ้าครับคุณย่าแม็กยิ้ม ผมจะเป็นเด็กดีครับจอห์นและเอมิลี่มองดูลูกชายและซูซานคุยกันด้วยรอยยิ้มพวกเขารู้สึกขอบคุณซูซานมากที่คอยดูแลและสั่งสอนแม็กเป็นอย่างดีซูซานเปรียบเสมือนคุณย่าแท้ๆของแม็ก และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเขา ขอบคุณมากนะครับคุณซูซาน จอห์นพูด ที่คอยดูแลแม็ก และเป็นเหมือนคุณย่าแท้ๆให้เขา ไม่ต้องขอบใจหรอกจอห์น ซูซานตอบ ฉันรักแม็กเหมือนหลานแท้ๆของฉัน ฉันยินดีทำทุกอย่างเพื่อเขา คุณซูซานเป็นคนดีมากเลยค่ะ เอมิลี่พูด ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดี แค่พวกเธอมีความสุขฉันก็ดีใจแล้ว ซูซานตอบ ฉันเห็นพวกเธอผ่านเรื่องร้ายๆมามาก ฉันอยากให้พวกเธอมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ขอบคุณครับค่ะ จอห์นและเอมิลี่พูดพร้อมกันครอบครัวของจอห์นและเอมิลี่ยังคงใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขพวกเขาไม่เคยลืมบาบาร่าและมักจะเล่าเรื่องราวของเธอให้แม็กฟังเสมอ พวกเขาสอนให้แม็กรู้จักให้อภัยและเรียนรู้จากความผิดพลาดเหมือนกับที่บาบาร่าได้เรียนรู้ จอห์น เอมิลี่พูดกับสามีในคืนหนึ่ง ฉันคิดถึงคุณแม่จังเลย ผมก็เหมือนกันครับ จอห์นตอบ แต่ผมก็ดีใจที่ท่านได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ และมีความสุขก่อนที่ท่านจะจากไป ใช่ค่ะ เอมิลี่พูด ท่านได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญและท่านก็จากไปอย่างสงบ ผมหวังว่าเราจะได้พบกับท่านอีกครั้งในสักวันหนึ่ง จอห์นพูด ฉันก็หวังอย่างนั้นค่ะ เอมิลี่ตอบ ทั้งสองคนกอดกันแน่นพวกเขารู้ว่าบาบาร่าจะอยู่ในใจของพวกเขาตลอด ไปเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด และเป็นคนดีเหมือนกับที่เธอได้พยายามเป็นเรื่องราวของบาบาร่ากลายเป็นบทเรียนสอนใจให้กับคนในครอบครัวและคนรอบข้างพวกเขาได้เรียนรู้ว่าการให้อภัยและความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและการเริ่มต้นใหม่นั้นเป็นไปได้เสมอไม่ว่าจะเคยทำผิดพลาดมามากแค่ไหนก็ตาม ชีวิตของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปแต่เรื่องราวของบาบาร่าจะถูกจดจำและเล่าขานต่อไปในครอบครัว เป็นเครื่องเตือนใจให้พวกเขารู้จักคุณค่าของความรักความผูกพันและการให้อภัย หลายปีหลังจากที่บาบาร่าเสียชีวิตจอห์นและเอมิลี่ก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับแม็กพวกเขาไม่เคยลืมบาบาร่าและมักจะเล่าเรื่องราวของเธอให้แม็กฟังเสมอวันหนึ่งแม็กได้พบกล่องเก่าๆใบหนึ่งในห้องเก็บของเขาสงสัยว่ามันคืออะไรจึงเปิดออกดู คุณพ่อครับนี่อะไรเหรอครับแม็กถามจอห์นไหนดูซิลูกจอห์นเดินเข้ามาดูอ้อกล่องใบนี้เป็นของแม่เองข้างในมีอะไรเหรอครับแม็กถามพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันจอห์นตอบไม่ได้เปิดดูนานแล้วจอห์นเปิดกล่องออกดูข้างในเต็มไปด้วยรูปถ่ายเก่าๆจดหมายและของที่ระลึกต่างๆนี่มันรูปคุณย่าบาบาร่านี่ครับแม็กพูดเมื่อเห็นรูปถ่ายใบหนึ่ง ใช่แล้วลูกจอห์นตอบตอนนั้นแม่ยังสาวอยู่เลย ท่านสวยจังเลยครับแม็กพูดใช่แล้วจอห์นยิ้มแม่เป็นผู้หญิงที่สวยมากแม็กหยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาอ่านนี่มันจดหมายจากคุณควรนี่ครับแม็กพูดไหนพ่อขอดูหน่อย จอห์นรับจดหมายมาอ่าน ในจดหมายเควินเขียนถึงบาบาร่าด้วยความรักและคิดถึงเขาขอโทษเธอสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นและบอกว่าเขาเสียใจมากที่ทำร้ายเธอ เควินยังเขียนอีกว่าเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว และตอนนี้เขาก็มีครอบครัวของตัวเอง ดูเหมือนว่าเควินจะสำนึกผิดแล้วนะครับ แม็กพูด ใช่ จอห์นตอบ พ่อก็หวังว่าเขาจะเป็นคนดีขึ้นแล้ว จอห์นและแม็กใช้เวลาทั้งบ่ายนั่งดูของในกล่องพวกเขาหัวเราะ และร้องไห้ไปกับความทรงจำเก่าๆ คุณย่าบาบาร่าต้องเป็นคนที่มีความสุขมากแน่ๆเลยครับ แม็กพูด ใช่แล้วลูก จอห์นตอบ แม่ผ่านอะไรมาเยอะ แต่แม่ก็ยังเข้มแข็งและมองโลกในแง่ดีเสมอ ผมอยากเป็นเหมือนคุณย่าครับ แม็กพูด ลูกเป็นได้แน่นอน จอห์นพูดพร้อมกับโอบกอดลูกชาย แค่ลูกเป็นคนดีและเข้มแข็งเหมือนแม่ก็พอแล้ว หลังจากวันนั้นแม็กก็เข้าใจเรื่องราวของคุณย่าบาบาร่ามากขึ้น เขารู้สึกภูมิใจในตัวคุณย่าของเขามาก และเขาก็ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของคุณย่า วันหนึ่งเอมิลี่พบสมุดบันทึกเล่มเล็กๆในกองจดหมายของบาบาร่าเธอเปิดอ่านดูและพบว่ามันคือไดอารี่ของบาบาร่า จอห์นมาดูนี่สิ เอมิลี่เรียกสามี อะไรเหรอ จอห์นเดินมาดู นี่คือไดอารี่ของคุณแม่ค่ะ เอมิลี่พูด ฉันเพิ่งเจอ จอห์นและเอมิลี่นั่งลงอ่านไดอารี่ของบาบาร่าด้วยกันในไดอารี่บาบาร่าเขียนถึงความรู้สึกความคิดและประสบการณ์ต่างๆในชีวิตของเธอ เธอยังเขียนถึงความรักที่เธอมีต่อจอห์นและเอมิลี่รวมถึงความเสียใจที่เธอเคยทำผิดต่อพวกเขา แม่รักเรามากเลยนะครับ จอห์นพูดทั้งน้ำตา ใช่ค่ะ เอมิลี่ตอบ ท่านเป็นห่วงเราเสมอทั้งสักองค์คนอ่านไดอารี่ของบาบาร่าจนจบพวกเขารู้สึกซาบซึ้งใจมากที่ได้รู้ว่าบาบาร่ารักพวกเขามากแค่ไหน ผมคิดถึงแม่จังเลย จอห์นพูด ฉันก็เหมือนกันค่ะ เอมิลี่ตอบ แต่เราก็โชคดีมากนะคะที่มีโอกาสได้รักและรู้จักท่าน ใช่ครับ จอห์นพูด แม่จะอยู่ในใจของเราตลอดไป หลังจากที่ได้อ่านไดอารี่ของบาบาร่าจอห์นและเอมิลี่ก็รู้สึกใกล้ชิดกับเธอมากขึ้น พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าเธอยังคงอยู่กับพวกเขาเสมอ และพวกเขาก็มั่นใจว่าเธอจะคอยเฝ้ามองและปกป้องพวกเขาจากสวรรค์เบื้องบนอย่างแน่นอน